เร็วๆสิทำไมนอน
ปิดแม่ง
นี่ไง
ว้าแกมันกระพริบกระพริบบอกบอกเลย
อุ๊ย
Mm.
<laughs> Vadish. Bula Wixon, Clarve,
นี่เราจะขอขอแต่งงานกันนะคะ
Naga, Walu.
Oh.
เฮ้ยอยู่ก็เป็น
You cool.
อะไรไปสิ
Gora! Gora! Caro. <laughs>
Oh.
Morrissey.
ห้องน้ำสิเร็วๆ
Zanush, Niborviar, Morahe.
ทำท่าเดิน ห้องน้ำก็ไม่ไป
Ah, Quexenas, Leonard Palif.
ไม่เป็นไร
Hey.
Oh, ah.
ขอกันแล้วใช่ไหม
<laughs> Vamba. Oh.
Lambo.
นี่ไงขึ้นแหวน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงทำผู้ชายได้ไง เฮ้ยนี่ไงสองคนนี้ ดีมาก
Oh, Reblux.
คนนี้เป็นอะไรหิวข้าว
Figuna.
Tube. <laughs>
Yabosa?
Oh, Jow. Jow. You Torba Melvoy? Huh. Shuska apart.
ไอ้แกมันขึ้นแหวน
<laughs> Nova.
เฮ้ย เป็นแหวน
Hopatapa Yamul.
นี
Planet Yisip.
่
<laughs> Vanarla.
Vol Fleep.
จัดเลยจัดเลย
Orb.
จัดเหรอ
อืม
Nurchel.
อยาก
Lumbuk Murnawaj.
รู้สึกว่าทำไมหน้าของฉันแก่จังเลย
Sliboon. Kalahosha.
เป็นพี่สาวแกก็แก่
Frobin.
Mm.
Kumiao.
ฉันไม่อยากกินเด็กอ้าวตัวทีมของฉันหายไปไหนล่ะ
Bouchard Flazzle. Fool. Oof. Panface a torb. Phew, Malice. Neef.
Galna.
ใช่คุยเรื่องกับขยะ
<laughs> Gelna.
อืม อัน นั้นแหละ
Glanka Cor Cool.
อันนี้เหรอ
อืม
เอาสวมแหวนกันตรงนี้เหรอ
Pesone Simba.
Wisp.
<laughs>
Rebanina.
สวมแหวนกันตรงนี้นะคะ
Swabba.
ไม่ต้องมีพิธีอะไรหรอก
<laughs>
Ah.
ทำเองเออเองเลย
Quay.
เอาแล้วเอ้ยพร้อมกัน
Dornoy. Dornoy.
ผู้ชายไปก่อน
Huh.
ไม่ต้องสวม
Uh-huh. Wadida.
แกเขาตัวเหม็นแล้ว
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
Oh.
ใส่กันยัง
แกเขาตัวเหม็นแล้ว
Huh. You know.
อุ้ย
Weeza.
โอเคนะคะพอทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวกันรู้สึกว่าหน้าแก่ แบบแก่ไม่ใช่ธรรมดานะคะแก่แบบ ตรงนี้เป็นไรอ่ะ
ให้ใครล้างห้องน้ำห้องน้ำหนูก็ดี
โอเค
แล้วทำไม แฟนแกเดินอย่างนั้น
ไป
มันเดินบิดตูดอ่ะ
ไหนมาดูหน้าฉันสิ หน้าฉันดูแก่แก่
Ah.
ไม่เอา แปลว่าอะไร อ๋อ ผู้หญิงคนนี้ต้องอาบน้ำนะคะ
Wavoo.
มันไม่
โอ้โห รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหม
อ๋อ
บอกแล้ว
ทำไมไม่อาบน้ำเข้าไปเลย โอเคดีมาก ทำไมตัวฉันเป็นแบบนี้
Yabasane.
เดี๋ยวต่อไป
Uh-huh.
แต่แป๊บนึง วิดีโอโอ้ไปแล้ว
Panina.
ใช้ห้องน้ำเดิม
ไหนเดี๋ยวดูนะแฟนแกเดินอะไรแปลกๆ
Show.
เฮ้ยทำไมปวดฉี่มั้ง
ไม่เขาเห็นมันเดิน ไม่ไม่ได้ปวดฉี่เขาเห็นมันเดินออกจากห้องเนี้ยมันก็เป็น
Oh, Nabo Fine.
โอ้ยมันอาบน้ำอยู่นะเกลียดที่สุดเลย
โอ้ยเดี๋ยวฉี่ก็แตกหรอก
Oh.
น้ำยาปรับนุ่ม
Mola Shoid.
โอเคไปดู
อยากดูดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
Oh,
เหี่ยวอ่ะ
Inaya.
เหี่ยวอ่ะ
Meshka. Ugh.
เฮ้ย
Ninja Fibla.
Bula.
เฮ้ยเอ้ย
ยอยอ
เราเป็นผู้ชายเราก็ต้อง
ขอ แต่นั้นเรากดตัวผู้ชายแต่ผู้หญิงทำเฉย
Oh,
Unita.
ใช่
Gelbador Aga.
Unita.
มีผู้หญิงสวมแหวนให้ผู้ชาย
Oh, Fuba. Oh.
Oh.
Wow.
แล้วก็
Dorna.
Oh.
Mm. Mm.
โอเคงั้นเราก็จะแต่งงาน
Yaniflapadama.
ขอของมั่นมั่นกัน
Tribna Mima.
เดี๋ยวตัวแกขึ้น
Oi, Buritseng.
Ooh.
ใครร้องเพลง
Oh, Nabo.
Ganim?
จะนี่ไง
Gossip.
Fine.
อุ๊ย
Yibs.
The Walike.
<laughs> Yibs.
ไม่ก็
Oh,
เนี่ย
ใส่แล้ว
Shapim. Huh.
Oh, Nabo.
Oh.
อุ๊ย
เหี้ย
Gabe
Fine.
Lurvy.
สุดยอดค่ะ
Unita.
Oh, Zarb Papa.
เฮ้ยผู้ชายมานี่สิ
ทิ้งขยะทิ้งขยะ
เฮ้ยพี่
ยังไม่ได้วู้หญิงเลย
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่าคนนี้เขาเขาอยากสีแดงยัง เอาแค่สมสี
Oh, Nabo.
สีแดงเพราะมัน
โอ้โหทำไมทำไม
Fine.
เยอะสุดใจฮะ โอ้ย
Gnita Walike.
ต้องการ
เป็นไร เฮ้ยเพราะดื้อดื้อราเลยเกเพราะมากเลยอ่ะ
Yaniflapadama.
เราก็ต้องแอบมาเสียงนะคะ
ตัง
Oh, Nabo. Fine.
เสียงเพลงเหมือนอะไร
เสร็จละ ไหนดูดิมันทำคนเดียว
ไหนหายไปไหน
นี่นี่ให้มันทำคนเดียว
มันก็ต้องทำคนเดียว
เขาไม่เขาจะดูมันทำคนเดียว
Yorba. <laughs> Bayumo. Sinike. Sawada.
คุยคนเดียวเป็นบ้าหรือไง ไม่เดินอะไรแก
ไม่เห็นทำสักที
เข้าห้องน้ำสิ
Flarfa. Oh.
แกมันไม่เห็นทำเลย
เข้าห้องน้ำ
No.
ตัวเขาขึ้นสีฟ้า
อุ๊ยฉี่แตกแล้วอ่ะ
ไม่เห็นแตก
Oh, Darzabula.
ฉี่แตก
ตัวเหม็นเลยเนี่ย แกตัวมันเหม็นมาก แล้วมันก็ไปนอนน่ะ
Hmm?
ไม่เป็นไรนี่เป็นแค่ game ค่ะไม่ต้องซีเรียส
มันทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องแอบสิ
Yinabi!
ตัวโคตรเหม็น
เยี่ยม มากนะคะ โอ้ในครอบครัวนี้นะคะก็อุ้ยโรแมนติกมากเลอตี้โอเคดีมาก
Cinnamon.
แกให้มันไปอาบน้ำเถอะ
เอ้า เป็นไรฉี่ฉี่แตก
Oh.
อีกแล้ว ไหนเราไม่เห็นไปฉี่
มันหมายถึงมัน มัน
นี่ไงนอนแล้วหน้าไม่ค่อยแก่เลย
ลองกดดูดิแล้วจะรู้
โอเคเขาดีใจแล้ว
Banana boy.
ไป บอกเร็วๆสิ
Ah. Oh yeah.
อาบน้ำนานมาก โอเคเข้าใจแล้วว่ารู้สึก
<laughs>
แต่ทุกคนเขารออาบ
Udaba.
โอ้โหสกปรกมากเลยอ่ะ
Oh. Ooh, Chima. Oh,
ใช่ไหม
um, nu, oh, nib, uminu, huh?
ต่อไปเราก็ต้อง กินตับกับ
Nib, uminu,
เอเดนนะคะเอ้ย
numesh,
ไม่ใช่สิ
nib, navi, numesh, uminu,
ผู้ชายชื่ออะไรดิวเวอร์อันนี้ชื่อเอเดนเหรอ
nib, navi, oh,
อืม
ah, nu, nib, na,
ต่อไปเราก็กิน ตับกับเอเดนนะคะเอเดนชื่อเพราะดีนะ
umin, sa, ha. Oh, oh.
เราขอ เหมือนเดิม
Fina.
Snurs.
Happy birthday นะ
Varobe Fina.
ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้
Go.
หวานจังเลยแล้วก็ทิ้ง
Ah.
<laughs> Noi.
แล้วก็แบบ
Oh, in a bosh.
สวมแหวน
<laughs> Shubi Rao.
อันนี้จับมือ
<laughs> Finoy.
Fumo.
ใช่
Twango Bish.
Oh, Yata
Ah.
เราจะจัดงานนะคะ
Velk Shirsh. Oh, Hanioza. <laughs> Meshka.
นี่เอ้ามันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะคะเราไม่รู้ใครเลยอ่ะ ตั้งพันหนึ่งงั้นเราสวมแหวนตรงนี้เลยนะ
Oh, Bimoiza Fine. Oh. Oh. <laughs> Nibui.
ต่อไปเราไปกินข้าวนะคะ
<laughs> Shubi Rao.
เพราะว่า
<laughs> Finoy. Orima Hinaba.
ต่อไปเรามากินซีเรียลแล้วก็ค่อยมากินตับกัน
<laughs> Washanoi.
Uh-huh. Daisy.
เราไม่มีเงินจัดงานแต่งนะคะ เรามีสิบสองบาทและงานแต่งพันหนึ่ง
Zafa New.
Ebony.
Uh, <laughs> Janimba.
โอ้รักกันรักกัน
Swekfush.
Shunamuni.
หรือแมรี่
Barak Chorg. Ilani
อุ้ยเขากำลังบอกว่าแบบฉันจะรักเธอตลอดชาติเลย
Plurb.
Oh, Florida. Uniturb Sabani.
ใส่แหวน
Logi Wamak.
ทำไมเขาไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เหมือนอีกคู่นึงเลยอ่ะ
Kamiba. Mmm.
โอ้นี่อันนี้ดีกว่า
Lensire.
Uh-huh. <laughs>
เพิ่งแต่งงานกันนะคะ
Uh-huh.
ทำไมไม่ทำข้าวให้เขา